มาแล้วจ้า นี่จ้ะ ถึงหน้าผลไม้ป่าอีกแล้ว นี่จ้ะ บักค้อได้จ้ะ บักค้อแซ่บๆจ้ะ เดี๋ยวก็สิเป็นหน้าบักแง้วได้บัดนี้ มาซดบักค้อนำกันกันได้จ้ะ นี่จ้า มามามาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืมเว้าแล้วน้ำลายไหล มามามาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม นี่จ้ะ มามามาแซ่บๆ อืม อืม อื้อหือ อืม